นี่เป็นภาพที่นางศรีสมพรภูมิแก่ดำพร้อมเพื่อนบ้านบ้านหนองหินตำบลโคกก่ออำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามกำลังสาวไหมหรือว่าดึงเอาเส้นใยซึ่งมีขนาดเล็กๆออกจากรังไหมโดยใช้วิธีนำรังไหมไปต้มในน้ำร้อนเพื่อทำลายกาวที่ผนึกเส้นใยที่อัดแน่นออกจากกันและปั่นเอาเส้นด้วยเหล็งซึ่งเส้นไหมที่ได้นั้นจะได้มาจากการดึงเส้นใยจากหลายๆรังรวมกันเป็นเส้นเดียวกันในการสาวคราวเดียวกันเพื่อให้เส้นไหมของแต่ละรังพันกันเป็นเกลียวทำให้เกิดการเกาะยึดซึ่งกันและกันมีความเหนียวทนทานเนื้อเส้นไหมกระชับแน่นและมีการสะท้อนแสงดูสวยงามเป็นมันวาวเมื่อนำไปทอเป็นผืนผ้าไหม นางศรีสมพรภูมิแก่ดำบอกว่าการสาวไหมด้วยเหล็งหรือการสาวไหมด้วยอุปกรณ์ที่เห็นอยู่ในขณะนี้เป็นการประยุกต์นำเอาเครื่องมือมาใช้เพื่อให้สะดวกรวดเร็วกว่าการสาวด้วยมือซึ่งเส้นไหมที่ได้จะมีความกระชับแน่นเส้นสม่ำเสมอกันโดยความรู้ที่ได้จากสำนักงานเกษตรจังหวัดที่ได้เข้ามาส่งเสริมการเลี้ยงไหมพร้อมกับมอบอุปกรณ์ในการสาวไหมและก็ทอผ้าส่วนพันธุ์ไหมที่นำมาเลี้ยงก็เป็นพันธุ์ไหมพื้นบ้านที่ทำการคัดเลือกเอาฝักไว้สำหรับขยายพันธุ์เลี้ยงต่อในรุ่นต่อๆไปในเรื่องของอาหารที่ใช้เลี้ยงไหมก็คือใบหม่อนที่ปลูกไว้ตามสวนซึ่งจะช่วยประหยัดและก็ลดต้นทุนในการผลิตด้วย สำหรับการเลี้ยงไหมเริ่มตั้งแต่การฟักออกมากลายเป็นหนอนไหมซึ่งในระยะนี้หนอนไหมจะกินใบหม่อนเป็นอาหารและนอนประมาณ สี่ถึงห้า ช่วงซึ่งการนอนแต่ละช่วงไหมจะทำการลอกคราบใช้ระยะเวลาประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก วันเมื่อหนอนไหมแก่หรือจะสุกก็จะทำการชักใยทำรังหุ้มตัวเองและตัวไหมก็จะลอกคราบเป็นตัวดักแด้อยู่ในรังการสาวไหมก็จะนำรังไหมไปต้มในน้ำร้อนและก็นำเหล่งมาปั่นเอาเส้นใยก่อนนำไปสกัดเอาสีออกด้วยน้ำยาซึ่งจะได้เส้นใยสีขาวและนำไปย้อมสีตามความต้องการและนำไปทอเป็นผืนต่อไปส่วนการทอแต่ละครั้งจะได้ผ้าไหมยาวประมาณ ยี่สิบ เมตรหากทำเป็นผ้าถุงจะได้ประมาณ สิบ ผืนจำหน่ายผืนละ สามพัน บาทเลยทีเดียวซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งอาชีพที่สร้างงานสร้างรายได้อย่างงดงามครับ
อ๋อ มี มีวิธีการดึงจั่งใดครับ
ก็ใส่เคียง
เออ เริ่ม เริ่มแรกเราก็ เราต้มก่อนบ่รึจั่งใด
จ้าข้างหม้อให้ฮ้อน
อืม
ให้ให้ฮ้อนพอประมาณ
ครับ
แล้วก็ จังเอาฝักหลอกลงใส่เขาก็จังมาสาว
อืม ครับ ๆเขา
ใส่เคียงก็ได้ใส่แบบ คันใส่เคียงมันก็แล้วไว้
ครับ
คันเขาดึงโบราณก็ ห้วยก็เป็นมือพุ่นแล้วซั่วสิแล้ว
อืมครับครับครับ
คัน
อัน
สามสี่สามสี่ดงนี่เพิ่นเอิ้นดงเนาะ
อันอันหมุนหมุนหมุนนี่อิหยังอยู่นี่ครับนี่
เขาเอิ้นเครื่อง
เครื่องหยัง เครื่องสาว
จ้าเครื่องสาว
อืมครับ แบบแบบสมัยก่อนติ
สมัยสมัยใหม่
สมัยใหม่
จ้า
อืม สมัยสมัยก่อนเป็นจั่งใดนี่
อันนี้ อันนี้คือสมัยใหม่ สมัยก่อนคือ เอามือดึง
ดึงเอา
จ้าบ่บ่ใส่จังซี่
บ่บ่ได้ปั่นบ่ได้ปั่นเอา
บ่ได้ปั้นจังซี่
อืม
แบบคือเนี่ยเนี่ยคันดึงใส่กะละมังจังซี่นะ
ครับครับ
ดึงใส่แบบนี้นี่
อืม
คันสาวโบราณเนี่ย
เออ สาวโบราณ
สาวลงนี่แล้วก็ไปเอาเอาจังซี่ โบราณอีกปั้นเอาปั้นให้มันเป็น
อืม
เป็นเป็นปอยเพิ่นเอิ้นเป็นปอยเนาะ
ครับ อืมแต่อันนี้ประยุกต์แต่อันนี้ประยุกต์ใช้
มันสิหลายขั้นตอน อันนี้ประยุกต์นี่มันบ่ได้เฮ็ดอีก
ครับ
มันเลยมันเลยแล้วไว้
ก็คือ ก็คือแล้วเลย
จ้าบ่ได้
อืม
ถ้าถ้าเฮาดึงมือนี่เฮาสิได้ใส่เคียงแบบนี้ มากวักกวักเขาให้มันเป็นตรงจังซี่
อืมๆครับครับ อืม ครับ ความ ความรู้ในการสาวนี่ เรา เราเอามาแต่ไสนี่ครับ
เกษตรเพิ่นเพิ่นให้ตัวเพิ่นแนะนำไปอบรม
อืมเพิ่นน่ะ อืม ครับครับ
อ่าเพิ่นก็ให้เฮาเคียงสาวมา
ครับ
อ่ามาเฮ็ดเป็นกลุ่มกัน
อา ครับ บัด บัดนี้เราเอามาเฮ็ดภายในครัวเรือนเราเองติบัดนี้
จ้าแล้วถ้า ถ้าผู้ผู้นี้สาวแล้วก็ผู้นั้นก็คันเพิ่นต้องการอยากสาวก็เอาไปสาว
ครับ อืม ครับครับครับ
คือกัน แล้วแล้วแต่ผู้เพิ่นสิมักจังซี่นะ
ครับ
ถ้าเพิ่นอยากดึงเอาเอง ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นดึงเอาเองมันก็ไปสาวเอง
ครับ
สาวมือเอง
เอา แล้วพันธุ์ พันธุ์ไหมเรา เราเอามาแต่ไสพันธุ์ไหมนี่
พันไหมเพิ่นถนอมถนอถนอมไว้ละ
อืม
แบบว่า เพิ่นบ่เพิ่นบ่สาวเบิด
ครับ
เพิ่นก็เอาเรียกเรียกไว้
ครับ
เรียกไว้ถ้าเฮ็ดเป็นพันธุ์อีก
ครับ
เพราะ
อืม เป็นพันธุ์พื้นบ้านเรา
จ้า
อืม มัน มันดีจั่งใดพันธุ์พื้นบ้านเราอะ
พันธุ์พื้นบ้านเฮามันเลี้ยงง่าย
อืม
มันเลี้ยงง่าย มันมันบ่ตาย
ครับ
บ่คือบ่คือเฮาเอาพันธุ์ที่เพิ่นเพาะมานี่ มันได้ใส่มีมียามีหยังใส่
อืม
หมู่นั่น
มันตายง่าย
จ้าแต่ว่ามันตัวใหญ่
อืมๆๆครับ
มันได้หลาย หมู่นั่นแต่ว่าหมู่นี่พันธุ์เมียงพื้นเมียงเฮานี่มันมันฝักบ่ได้หลาย
ครับ
เพราะมันฝักน้อย
ครับ
ตัวมันก็น้อย เออ มันเป็น
แล้วแล้วเราเอาใบหม่อนอยู่ไสให้มันกินนี่
ก็เฮาปลูกไว้ละ
ปลูกไว้เอง
จ้า
อืม บ่ได้ซื้อเขา
บ่
ครับครับ
บ่ได้ซื้อเฮาก็ต้องปลูกเองปลูกไว้ปลูกม่อนไว้ซะเกินปลูกม่อนไว้ซะเกิน
อืม ครับ
เฮาก็จั่งเอาเอาพันธุ์ไหมมาไว้
อืม แล้วก็มาเลี้ยง เลี้ยงไว้
จ้า
ถ้าเป็นดักแด้นี่ มาฮอดจนว่าเราได้สาวนี่ ใช้เวลาประมาณโดนปานใดกว่าสิได้
ห่วย เพราะ เพราะบ่ถึงเดือนปานใดดอก
บ่ถึงเดือนปานใดดอก
อืม
อืมเป็นฝัก
เดือนเขาเลี้ยงแล้วก็
เพราะว่ามัน
เดือนละหุ่นหุ่นละเดือนน่ะเพิ่นเลี้ยงก็ได้
อืม
สิบเจ็ดมื้อ
สิบเจ็ด
มันสินอนเที่ยหนึ่ง
ครับ
พอบ่ออกมาแม่นบ่
ครับ
ประมาณจักมื้อละรึมันจั่งสิบ่ให้เรา
นอนไว้อะ
เออ
เป็นอาทิตย์พู้นน่ะ
แล้วบัดนี้พอพอพอมันเป็นโตแล้วนี่
แต่ทำอะไรกัน
ครับ
อาทิตย์หนึ่งมันสิลอกคราบเที่ยหนึ่ง
อือ ๆ
เขาก็เอิ้นนอนหนึ่ง
นอนหนึ่ง เออ
เออ บัดนี้อีกเจ็ดมื้อ
บ่พอเจ็ดมื้อซ้ำ
ก็สินอนอีก
ครับ
ก็ลอกคราบอีกเขาเอิ้นนอนสอง
ครับ ครับ
บัดนี้ก็ลอกคราบอีกก็นอนสาม
ครับ
นอนเที่ยสี่คือเป็นฝัก
อืม
เป็นมันได้แล้ว
เออ
ใหญ่แล้ว
จ้ะ
ได้แล้ว
ครับ
บัดนี้
สามารถที่เก็บเก็บฝักได้
เอ่อเป็นสุกมันเป็น มัน มันบ่กินมอนแล้วเดะ
ครับ
ฮอด ฮอดเที่ยสี่นี่มันบ่กินมอนแล้ว มัน มันสิเข้า เข้าฝักแล้ว
ครับ
มันสิเข้าฝักเราก็เก็บใส่จ่อ
อืม
เราเก็บใส่จ่อมันก็เป็นฝักนี่ล่ะ
ครับ
เก็บใส่มื้อนี้ฮอดยามมื้อเช้าก็เป็นฝักเต็ม
อืม
พอดี
ครับ
ได้สองมื้อสามมื้อเราก็เอาออกจากนั้น นั่นที่ใส่มันทำรังนี่ล่ะแนว
ครับ ๆ
แนว แนวใส่รังมันน่ะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นโตแล้วมันเราก็ต้องหาแนวมาใส่ให้มัน มันเท้าเป็นรัง รังไหม
อืม
สองมื้อหรือสามมื้อเราก็ดึงออกจาก จากจ่อมาใส่ด้งไว้
อืมก็ตัวละ
ครับ
อืม
เดี๋ยวจั่งเอามาสาว
จ้ะ จั่งเอามาสาว
อืม
หมูสิถ้าเฮ็ดพันธุ์เราก็เรียกไว้
หมู่สายพันธุ์เราก็เรียกไว้นั่นล่ะ
อืม เราก็บ่ได้ซื้อพันธุ์เขา
จ้ะ
บ่คือ
บ่ได้ซื้อพันธุ์
ครับ
คือเลี้ยงเทื่อแรกก็คือเอาพันธุ์ไว้เลย
บัดนี้เราสาวแล้วบัดนี้ เส้นไหมนี่เรา เราไปเฮ็ดหยังต่อบัดนี้
เส้นไหมนี่สาวแล้วนี่เราก็ต้องไปเฮ็ดกาวออก
ครับ อืม
มี มีน้ำยา
ไปดองไปดอง
ครับ
ไป ไป ไปเฮ็ดกาวมันออก
ครับ
แล้วมันนี่มันก็สิเป็นกาวออกแล้วมันสิเป็นขาวจนพูนเด้
เป็นสีขาว
จ้า แล้วเราก็สิเอาไปย้อม
อืม
เราต้องการสิเฮ็ดสีหยังเราก็ไปย้อม
ครับ
ก็มีเพิ่นไปแกงในอีกเด้แกงให้มันหันเข้ากว่านี้อีก
ครับ อืม
เอาแนวมาขอดถวังมานี่
บัด บัดนี้จั่งเอาไปตำติบัดนี้
จ้า
อืม ตำเป็นผืน
จ้า
เรา เราบ่ เราบ่ขายเป็น
พอแล้วสิเลย
เป็นเส้นเป็นหยังบ่
บ่ขายเฮ็ดนุ่ง
เฮ็ดนุ่งเอง
ทอนุ่งเอง
อืม ทอผ้าได้หลายตงบ่
ห่วย ก็เอาไว้หลายหุ่นดิจั่งได้ อ่า ถ้าเราเฮ็ดบ่หลายหุ่นเราก็บ่พอดิ
ครับ
ผ้า ผ้าเราเฮ็ดซิ่นเฮ็ดหยังนี่สิบผืนซะเนาะ
อืม
ยี่สิบเมตร
อือ ยี่สิบเมตร ผืนหนึ่งยี่สิบเมตร
ยี่สิบเมตรนี่ก็ ก็ห้าผืน
ครับ
อ่า ซิ่น ซิ่นห้าผืน ยี่สิบเมตรอ่ะ เพราะว่าเมตรละ
อืม
มัน มันผืนละสองเมตร
ครับ
ซิ่นน่ะ ซิ่นไหมเราอะ
ครับ ครับ สมมุติไปขายนี่ ขายตงจั่งใดนี่
ซิ่นน่ะ
ครับผม
สามพัน
ตงหนึ่งสามพัน
จ้า
อืม มื้อคือบ่ทันได้หยิบบ่ทันได้หยัง
ทอเป็นผืนออกมาแล้ว
อืม
อืม เป็นลายแล้ว
เป็นลายแล้ว
จ้า
รายได้ดีบ่ครับ อั่น ทอ ทอไหมนี่
ก็ดีอยู่
อืม
เพราะว่าเราก็เป็นไปเฮ็ดหยังบ่ได้เนาะ
ครับ
เฒ่าแล้ว
อืม
เฒ่าแล้วไปเฮ็ดแนวอื่นก็บ่ได้ไปทำงานหยังก็บ่ได้แหม
อืม
ก็ไปเก็บมอนมาเกี่ยมอน
ครับ
ก็พอเกี่ยเฮ็ดได้
ถ้ามีผู้สนใจ อยากสิซื้อนี่ขายบ่นี่
สินไหมอ่ะ
แม่น
จ้ะ
ครับ
ก็ขายอยู่
ครับ ขายตรงละเท่าใดก่อ
สามพัน
สามพัน
ก็แล้วแต่ลาย
ครับ
แล้วแต่ลายมัน
เบอร์โทรศัพท์มีบ่ครับ
ติด เบอร์โทรศัพท์อ่ะ
ครับ
มีจ้ะศูนย์แปดหกศูนย์สองหกเจ็ดเก้าเก้าสาม
ครับ ครับผม อยู่บ้านใดก็บ้านหนองหิน
บ้านหนองหินตำบลโคกก่ออำเภอเมือง
ตำบล ครับ
จังหวัดมหาสารคาม